โอ้ วันนี้อากาศหนาวพี่น้อง สวัสดีนะคะ มื้อนี้ทางกรมอุตุนิยมว่าหิมะสิลงแล้วเด้อจ้ะ หนาวแรกมาเยือนนะคะ ขณะนี้ในรถนี่บอกว่า 2 องศา แต่ว่าความรู้สึกมันเหมือน -2 องศาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเย็นจ้ะ กำลังจะไปทำงานตอนนี้ 7 โมงเช้าพี่น้อง แต่ว่าต้องออกมาอิหยังก็มาอุ่นรถไว้ก่อนจัก 10 นาที เพราะว่าอากาศมันเย็น แล้วก็กระจกมันจะเป็นน้ำแข็ง มันจะแข็งจ้ะ มันหน้าปัดกระจกหั้นบ่ได้ ก็เลยมาอุ่นก่อน ใช้เวลาเพิ่ม 10 นาทีนะคะ นั่นแหละจ้ะ อันนี้คือแบบว่าเฮาเตรียมพร้อมเนาะ แล้วเฮาก็ออกมาอุ่นเครื่องรถให้มันเรียบร้อย ก่อนที่เฮาจะไปเริ่มงานนะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์ก็ทำงานครึ่งวัน พี่น้อง ก็ถือว่าโอเค แป๊บเดียวมันก็ฮอดวีคเอนด์แล้วเนาะ วีคเอนด์นี้ไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าวีคเอนด์นี้ไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างไปไหนดีเอ่ยนะคะ โอ้ จะไปเที่ยวไหนเนาะวันนี้เนาะ ตอนนี้งานยุ่งนะคะ เพราะว่าเตรียมมาของจะเอาไปขายคริสต์มาส ดูนะคะทุกคน จะกลับบ้านแล้วจ้า โอ้โหย พอหิมะลงนะคะ พอหิมะลงก็ ถนนก็ลื่น ถนนลื่นแล้วก็รถก็ติด ด้านนู้นรถติดค่ะ นี่ ดูนะคะ ยังมีก้อนหิมะเต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่าไอดาก็ค่อยๆ เมือเด้อจ้ะ เพราะว่านะ ถนนลื่นก็โอเค แต่ว่านะ ล้อรถไอดานี่ถือว่าโอเคนะคะ แบบจับน้ำแข็งนะคะ ก็เลยใช้ได้พอสมควร แต่ยังไงเราก็ต้องระวังเนาะจ้ะ นั่นแหละ เลิกงานละกะ ตอนนี้พอแต่ 5 โมงเด้อจ้ะพี่น้อง 5 โมงแลงเลิกงานละกะ กลับบ้าน ด้านนู้นรถติดมากๆ แต่ด้านที่ไอดาจะกลับนี้รถไม่ติดนะคะ วันนี้ถือว่าโอเคค่ะ สำหรับด้านนี้เด้อ ปกติแล้วเวลาเลิกงานเนาะ รถมันก็จะติดเป็นธรรมดา และอีกอย่างยิ่งมีหิมะ พาพี่น้องมาเบิ่งวิว วิวทิวทัศน์ยามหิมะลง แถบชานเมือง Paris พี่น้อง คุ้ม 94 93 เป็นแบบนี้เด้อจ้า อากาศตอนนี้ 1 องศาพี่น้อง <laughs> เมื่อเช้า -2 กำลังเย็นสบายจ้ะ มาส่งเพื่อนๆ ลงสถานีรถไฟ เลิกงานนำกันกะติดรถมาส่ง เพราะว่าวันนี้รถเมล์มันช้านะจ๊ะ รถเมล์ช้ากะช่วยๆ กัน มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกัน เพื่อนกัน เป็นจั่งใดแน่บ้านเฮาอากาศพี่น้อง ลมว่อยๆ ละบ่ หรือว่ายังฮ้อนคือเก่า ยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยเด้อ เป็นแบบนี้จ้า ชีวิตเมืองนอกเป็นแบบนี้จ้า <laughs> แต่ว่ามันก็บ่มีเรื่อยดอกพี่น้อง ช่วงหลังๆ นี่หิมะก็บ่ค่อยตกหลาย สมัยตอนไอดามาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆ เนาะ ปี 2521 บ่ 22 บ่ นี่ล่ะจ้ะ ปีอันตอนนั้นเนาะ ป๊าด พี่น้อง ถ้าหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวนี่จะแบบ โอ้โห หิมะตกเยอะแยะ คือว่านั่นล่ะ ตอนนี้ก็โลกมันฮ้อนเนาะจ้ะ มันก็บ่มีฤดูกาลแบบคือสมัยก่อนแล้วนะ เมื่อก่อนนี่ โอ้ย เป็นเด็กนักเรียนเนาะ ไปโรงเรียนมานี่ โอ้ย เวลาหิมะลงนี่ โอ้ย ไม่ได้รีบกลับบ้านเลยแล้ว เล่นหิมะก่อนเลยจั่งกลับ <laughs> ทีนี้เฮาก็สิเข้าซุปเปอร์ไฮเวย์แล้ว อีก 12 กิโลเมตรก็ฮอดบ้านละพี่น้อง สำคัญก็คือว่าทางน้อย ทางน้อยมันถนนลื่น เพราะว่ามันบ่ได้ถืกอันน่ะรักษาแบบถนนใหญ่เนาะ เวลาเฮาเข้าถนนใหญ่แล้วก็สบาย เฮาก็จะเข้าถนนใหญ่แล้ว นี่จะมีรถบรรทุกใหญ่ จอดข้างทาง อาจจะเช็คถนนหนทางดูก่อน เพราะว่าบางทางเขาก็ห้ามรถบรรทุกผ่าน เขาบ่ให้วิ่งเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เฮาก็ค่อยไป บ่ให้แซง บ่ให้วิ่งเกิน 70 กิโลเมตรนะคะ ต้องระวังถนนด้วย เกิดหยังขึ้นละอากาศแบบนี้ละ ฮู้ เพื่อสิเคลียร์กันแล้วพี่น้องเอ๋ย บ่อยากเว้า ชะลอความเร็วดีที่สุด มันจั่งบ่แบบว่า เฮาต้องบ่ประมาทนะนะ ดูหิมะอยู่บนรถคันสีขาวข้างหน้านี่ สูงก็จะประมาณ 10 เซนติเมตรนี่แหละพี่น้อง แสดงว่ารถลาวจอดไว้แล้วกะ หิมะตกใส่หลังรถเฮาก็สิประมาณเดียวกันนั่นล่ะ แต่ว่า อันน่ะ เฮากวาดออกละ <laughs> กวาดทิ้งไปแล้ว แต่ว่าอาทิตย์หน้านี่อากาศเพิ่นสิกลับมาดี 10 กว่าองศาพุ้นเด้ล่ะบัดนี้ อาทิตย์นี้ลบ อาทิตย์หน้าขึ้น 10 กว่าองศา อ้าว ว่ากันไปแล้วแต่ละเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะพี่น้อง ดินฟ้าอากาศตอนนี้ ไว้ใจบ่ได้เลย เหมือนใจคนเลย <laughs> คนสมัยนี้ก็ไว้ใจยาก <laughs> โอ้ย สมัยใดก็คือกันนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ เฮากะนั่นล่ะ เห็นไหมคะ ด้านนู้นรถติดตามเคยพี่น้อง ถ้าบ่มีหิมะตกก็ยังติดอยู่แล้ว มื้อนี้หิมะตกละปู๊ด 3 ทุ่มสิฮอดบ้านบ่น้อนี่ ไอดาอีก 5 นาทีจะถึงบ้านแล้วค่ะ